ทุกคนเคยเป็นเหมือนกันไหมคะ เวลาที่เราเห็นลูกๆกำลังมีความสุข ได้เห็นรอยยิ้มของเด็กๆ บางทีก็จะเกิดความคิดความกังวลขึ้นมาเต็มหัวทันทีเลยค่ะ ว่าเราจะอยู่กับลูกได้อีกนานไหมนะ หรือว่าอนาคตของลูกๆเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าเราก็อยากให้ลูกได้รับแต่สิ่งดีๆใช่ไหมคะ อยากให้เขามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยจังเลยค่ะ
อย่างที่ทุกคนก็เห็นไลฟ์สไตล์ของเพจเรานะคะ ว่าเวลาส่วนใหญ่ของทั้งปาล์มและปาพีเนี่ยจะทุ่มเทให้กับลูกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการพาเขาออกไปทำกิจกรรมของแต่ละคน อย่างเฮียทำดีชอบเล่นกีฬา มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมาก เล่นสุดไม่กลัวบาดเจ็บเลย เรื่องนี้แม่ก็เป็นห่วงนะคะ ส่วนเจคิดดีเนี่ยชอบด้านศิลปะขีดเขียนแล้วก็การขี่ม้าเป็นชีวิตจิตใจ แม่ยิ่งกังวลเข้าไปใหญ่ ส่วนน้องคนเล็กน้องพอดี คนนี้ชอบเล่นน้ำแล้วก็มีความซนตามวัยสุดๆทำให้แม่คิดหนักเลยค่ะ
ไม่ว่าลูกๆจะชอบไลฟ์สไตล์แบบไหน พ่อแม่อย่างเราก็พร้อม support คุณแม่เตรียมพร้อมไว้ให้เขาด้วย Shield Life ประกันชีวิตส่งต่อเงินก้อนหลักล้าน เพื่อเป็นทุนให้เขาได้สานต่อความฝันของเขาได้ ด้วยทุนประกันที่เลือกเองได้ แค่นี้ก็สบายใจที่ได้เห็นลูกๆเติบโตในแบบที่เขาชอบค่ะ
เพราะทุกคนมีความเป็นตัวเองที่ไม่เหมือนกัน MTL ประกันดีๆที่ใส่ใจทุกความหลากหลายจากเมืองไทยประกันชีวิต รับความใส่ใจเป็นพิเศษจากแบบประกันชีวิตที่ใช่สำหรับคุณที่เมืองไทย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ